พี่มารีรีบไลฟ์ทำไมหนูจะบอกพี่อ่ะพี่มารีอาจจะรู้จักก็ได้
พิมพ์มาได้ปะ โอ้ ตาเกับบอด วิ
ไลฟ์ดูนะ
เออ
โหลูก มีหรืออะไรนะ สว่างไปไหม
หัวยุ่งเกิน
สู้
Hi everybody
มาแล้ว
ไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะ
ไลฟ์ ยังไม่ไลฟ์
ไม่ละคือ
เสียเส้นเสีย
ไลฟ์เพิ่งไลฟ์ปุ๊บแพทมาปั๊บทุกคน
สวัสดีเครื่องนี้ก็ไลฟ์บ้าง
ไม่
และฉันจะได้ไปกี่โมง
5 โมง
ขอ5 นาที
มา
โอ้ยน้องฮะหนู
ขอ10 นาที ขอ 20 นาที
ขอ 20 นาที
ขอ30 นาที
น้องรู้ไหมว่าที่ท้องร้อง
อ๋อจบอะไรไม่กำลังจะไปแล้วค่ะหนู พี่กำลังจะไปแล้วค่ะหนูอย่าน้อยใจนะคะ
สวัสดีทุกคน
หนูอย่าน้อยใจนะคะ
มาค้าขาอะไรบ้าปะเนี่ยอ๋อเป็นผู้หญิง
หยิบกระเป๋าหน่อย
ไม่แจ้งเตือน
พี่มาลีนเสียเซนเซนเสีย
สีเสือ
สู้สู้
สวัสดีจ้า
แจ้งเตือนให้หน่อย
สวัสดีจ้า
เฮ้ยทิ้งถังขยะลงไปในถังขยะ
ไม่พี่กำลังจะไปแล้วซิมี่แต่พี่แค่ลงมา แป๊บ
มาแล้วใช่ไหม
เดียว คิดถึงก็บอกกัน
ไลฟ์ชนมารีนอะไรนั่งอยู่ข้างกัน
ดีๆชนกันเพราะว่านั่งอยู่ข้าง
มาชนกันไหมล่ะ มาต่อยกันเลย มาต่อยกัน
อุ้ยฉันน่ารักจัง
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะฟูทุกท่านนะคะ คือจะมาแค่5 นาทีเพราะว่า
What do you want?
ตอนแรกเราจะไลฟ์กะจะรอแพทแต่ว่าพอไลฟ์ปุ๊บแพทมาปั๊บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ก็เลยรู้สึกว่า
บ
อุ้ยอยากไลฟ์ด้วยอะ
มาไวไปไวกันนะจ๊ะ
เจ็บ
ใช่หนูง่วงว่าจะมาแค่นิดเดียวแต่วันนี้
โอเคโอเค
แอบสวยเกิน
โอ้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 ย
ฮู้
ขอบคุณค่ะ
โดนแกล้งครับ
ขอให้เฮงๆรวยๆ
พี่มาลีน
สมมติ
ขอบคุณค่ะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่ ผมเป็นเฟจี้ปีหนึ่งรับน้องหน่อย
เฮ้ยน้องลงไปวิดพื้น300
โอ้โห300ทีนี่หยุดเลย3 ทีได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
เสียงไม่ชัด
ครบแล้วค่ะพี่
หนูว่าชัดยังคะ
ครบแล้วพี่ เฮ้ย
โอเคสู้ๆเก่งมากเก่งเก่งละ
คือหนูง่วงอะทุกคน
คุณหนา
ครบ5 นาทีอ่ะ
เพิ่ง2 นาทีค่ะน้องน้อง
ให้เวลาอีกสาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง bye bye อย่าเลยปะ
พี่มาลินเสียเส้นเส้นเสีย
ทำไมไม่ชัดค่ะ
มันคืออะไรมันคือเต้นเหรอ
คือถ้าเกิดเมื่อกี้ bye bye แล้วไปจริงนี่คือ
จริงปะเนี่ย
หา
จริง
หรือว่าน้ำเข้าปะ
เพราะว่าหนูอะเสียเส้นเส้นเสีย
เออเอมมี่น้ำเข้าชัวร์
เสีย
เพราะว่าเอมมี่เสียเส้นเนี่ย
เสียเซนเซนเสีย
ใครอยู่ข้างหลัง
อ๋อหนูเชื่อแม่พอด
ตกลงเมื่อคืนเคยเป็นป้าจะนึกอะไรออกแล้ว
หนูเชื่อม AirPods อยู่ทุกคน
นึกอะไรออกแล้วแต่ลืม
เออ
คือเมื่อคืนคือหนูเหมือนแบบมีเรื่องสำคัญไม่สำคัญหรอกเชิงแบบว่าอยากรู้แบบ
ทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมคือหนูเชื่อม AirPods อยู่
ต้องการคำตอบจากทุกคนแต่ว่า ลืม คือพ่อชวนคุยอ่ะกำลังจะพิมพ์นะคือเข้าแอปมาแหละ แต่แบบพ่อก็แบบชวนคุยแล้วเหมือนให้หยิบของสักอย่างก็เลยหยิบให้พ่อแล้วก็บอกว่าเออแล้วจะพูดอะไรนะ
หนูขอโทษสังคม
งงเลย
คือลืม
คือหนูรู้สึกว่าหนูกำลังจะป่วย
ในสามสอง
อ้าว สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อ้าวตายแล้ว
เป็นอะไรกับสามสองหนึ่งกันเนี่ยฮะ
เป็นแฟนพี่มารี
เอ้ย
What
เอ้า งี้เลยเหรอคะ ยังไม่ได้กินข้าวฮะ
หนูขอโทษหนู
อร่อย
ฟังเพลง
ต่ำ
เร็วน้องพี่หิว
มา
อย่ามาโหหิวก็ตัวเองมาช้า
โอ้โหกันแป๊บเดียวได้ไหมล่ะลองกันแป๊บเดียวได้ไหมล่ะถามแป๊บเดียวไง
ไม่ได้
เสียงหายไป10 กว่านาทีเวอร์ยังมา
ความหิวมันเป็นปีศาจนะคะ
ไม่ถึง10 นาทีเลย
อะไร
หนูรู้สึกจะป่วยทุกคน
ไม่หอฝนตกมันไม่รู้เพราะไม่เปิดหน้าต่างออกไปดูแสงจากโลกภายนอกเราถูกปิดกั้นออกจากโลกภายนอกเพราะว่ามีคนสั่งขี้มูกอยู่ข้างๆค่ะ
แล้วแกสั่งออกไลฟ์เลยเหรอ
<laughs> น่ากลัว ออกไหมอะลูกเออ
ออก
มันยังออกไลฟ์
คือหนูเพิ่งรู้ว่า
ออกมาเป็นเลือด
<laughs>
หนูอ่านอีโมจิแล้วมันไม่ขึ้นเพราะว่าไม่ได้อัปเดต
ใครเอาถังหูรูปไปไว้บนเตียงคะ
ลบ ลบ
เขาเอาตัวเองไปไว้บนเตียงเองค่ะ
อาจจะทำหูรูอ่ะ
อุ้ยเซม
นี่แหละ
แพทเอากระเป๋ามาให้ยัง
ทำไมอ่ะ
ใครสั่งน้ำมูก
อ๋อยัง
มีอยู่คนเดียวค่ะทุกคน
อ้าวจริงเหรอ
ไม่เอา
คือพี่มาลี
ใครสั่งน้ำมูกมาโชว์หน้าหน่อยเร็วๆ
ไม่เอาไม่โชว์หน้าคนสั่งขี้มูกเดี๋ยวโดนรังเกียจจากคนในสังคม
รู้สึกว่ากำลังจะป่วย
<laughs> อะไรอ่ะ
ผมเป็นเด็ก
แล้วเขาบอกโอ๊ยแล้วฉันกำลังกินข้าว
เออขอโทษ
ขอโทษแทนน้องด้วยค่ะ
แต่ว่าหนูไม่ผิด
ทำไมมันไหลลงอ่ะใช่ปะ คือใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาบอกแซนลี่ระวังจมูกหลุดนะ
พายุเข้าเหรอ ไม่หลุดหรอกหนูเก่ง
ข้าวค่ะสาวปีหนึ่งก็จีบค่ะ
รู้สึกตัวร้อน
มันก็จะฮอตฮอต อะไรอ่ะ ไม่ได้ปะ
ได้จ้ะ
แว่นยังอยู่ไหมเอ้ยแว่น ขอขึ้นไปเอาแว่นแป๊บนึงนะแพท
ไม่ให้
ไม่ให้
ขึ้นไปเอาแว่นแป๊บทุกคนคือแบบหนู
แล้ว
มีแว่นหนึ่งที่หนูซื้อมา โอ้ยไป มีแว่นหนึ่งที่แบบว่าซื้อมา แล้วใช้รอบเดียวแล้วก็ ไม่ได้หยิบออกมาอีกเลย ก็เราจะไปเอากันนะคะทุกคน โอ้ยมา คือจะเลิกไปแหละมีอยู่เส้นเดียวมีทำไม ใครอยู่ห้องไหมคะทุกคน กัน สวัสดีค่ะ ไลฟ์อยู่นะคะ น้องเข้าไปดูไลฟ์พี่ทำไมอ่ะ
มันแจ้งเตือน
ก็เลยเข้ามา
ดูว่ากลับบ้านจริงเปล่า
กลับบ้าน มาหาแม่นกันเถอะ รอแป๊บ ทำอะไรอะวอร์มเสียง <laughs> กำลังจะเปิดคาราโอเกะเลยเหรอ แป๊บนะทุกคนมองเพดานไปก่อน เอาแว่นแล้วนะ คือลืม คนหนูลืมว่าลืมหนูเอาไว้ที่บ้านวะ ขอเวลา สักครู่เดียวนะจ๊ะ เราไปเลยนะจ๊ะ อ๋อเจอแล้ว เจอแล้วนะคะทุกคนขึ้นมาแว่นค่ะ แค่นี้อยากมาอวดทุกคน แค่นี้แหละจบ เอากลับบ้านดีกว่า เพราะฉะนั้นจะใส่กลับบ้านไปเลยนะคะ แล้วก็คาดไว้ที่หัวอีกแล้ว กล้องกลับได้ไหม กลับแล้ว บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
นึกว่าคุยกับแฟนคลับ
อะไรอ่ะ คุยกับเธอนั่นแหละค่ะ จะไม่คุยกับใคร
แฟนคลับ
โอเค
อันนี้คือแว่นสายตาเหรอ
ไม่ แว่นแอบ ดู
โอเคว้าว
<laughs> แกอย่าว้าวอย่างนั้นดิบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแฟนคลับ
บาย
<laughs> บ๊ายบาย โอเคทุกคน โอ๊ย หัวยุ่งหัวเลย แอบใส่มาก เสียงดังมากพวกไปอะ เบาเสียงหน่อยค่ะ เบาเสียงค่ะ จากพี่เชอปราง อะไรคุณ ล้อเล่น <laughs> หน้าอย่างเมื่อกี้ทำหน้าตึง
เวอร์จัดอะ
เมื่อกี้หน้าอย่างเวอร์
ไปได้ยังพี่หิว
โอเคทุกคน รอ10 นาทีปุ๊บไปเลยเนี่ย
หิวมาก
ถูกเก่งอ่ะ
หิวแบบท้องร้องจอกจอก
ส่วนหนู
โอเคครับน้องทุกคนเราจะไปแล้วนะคะขอบคุณ
กี่นาทีหรอ
10 นาทีแล้วไปละ
แล้วสุขภาพตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
ไปแล้วค่ะทุกคน
ศูนย์ถ้าเป็นตอนนี้ก็ศูนย์ถูกทุกคนคือหนูแบบ
ไปแล้วจ้าขอบคุณที่มาคุยกันวันนี้ถึงจะคุยอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะคือแบบ ตอนกลางคืนอ่ะหนูจะเจ็บคอแต่ว่าตอนกลางวันหนู
คุยไป 10 นาทีแต่ว่า
ขอโทษสังคมแต่หิว
ไม่เจ็บ
เด็ก
เพราะหนูรู้สึกว่าภูมิแพ้กำเริบ
ทางหูลูกเขาหิวค่ะทุกคน เข้าใจไหมคะ
ภูมิแพ้กรุงเทพสงสัยต้องไปอยู่เชียงใหม่แหละ
ความหิวน่ะ มันห้ามกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไปแล้วนะจ๊ะ
วันนี้ดูโต
คนที่มาคุยกันนะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ
อ้าว
โอ้ยหัวยุ่ง
มีโปรโมชั่นดีๆคอนเสิร์ตแบบนี้ไม่มีมาก่อน
เล็บสั้นมากไปทำเล็บแบบบ๊ายบาย
เอออยากทำเล็บอะ
เห็นละเห็นละ
จริง
ทำเล็บสีอะไร